ส่วนมากจะเป็นรูปลักษณ์มากกว่าค่ะ แบบใบเล็กๆกระทัดรัดอย่างเงี้ยค่ะ
ราคาแรงแต่ฉันอยากได้นี่คือ
ก็ทุบค่ะ
คือความจริงแล้วถ้าเราชอบมันก็ไม่มีอะไรแพง แต่ถ้ามันแพงมันก็คือแพง
เวลาเลือกซื้อแบรนด์เนมนะครับเราเลือกจากอะไร
เลือกจากความชอบครับ หมายถึงว่าเรื่องของลวดลายใช่แล้วก็แบรนด์ที่เราชอบ
เหมือนกันค่ะ detail มันมีบางแบรนด์ที่ไม่ชอบเหมือนกัน แต่ว่า detail ดีไซน์เขาสวย ก็เปิดใจชอบเพราะชอบดีไซน์เขา
ส่วนมากจะเป็นรูปลักษณ์มากกว่าค่ะ แบบใบเล็กๆกระทัดรัดอย่างเงี้ยค่ะ
เลือกจากรูปทรงให้ว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์เราหรือเปล่า
ผมเลือกที่ราคากับรูปทรง
พรีเซนเตอร์ไม่มีผลกับเรา
ก็มีนะคะ อย่างสมมุติถ้าแบบอย่างลิปอย่างเงี้ยหนูก็ซื้อตามพี่จีซูอย่างเงี้ยค่ะ
พรีเซนเตอร์
เพราะหนูว่าติ่งถ้าสมมติยิ่งแบบคนที่หนูชอบใช้อ่ะหนูก็รู้สึกอยากใช้ตาม
ราคานี่อาจจะเป็นตัวหลักเลยมากกว่า คือความจริงแล้วถ้าเราชอบมันก็ไม่มีอะไรแพง แต่ถ้ามันแพงมันก็คือแพง
มีครับ
ราคาแรงแต่ฉันอยากได้นี่คือ
ก็ทุบค่ะ
ต้องเก็บตังค์หลายเดือนเลย อยากได้จริงๆก็ต้องสู้ครับผม
ถ้าถูกใจก็หาตังค์มาเอาให้ได้